สวัสดีคุณจินด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ค่ะ มาเร็วมาตุ้งรถค่อยติดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รถเยอะ รถ การจราจรหนาแน่นพอสมควร สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนุชนะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจากคุณนุชจ้ะ มาตุ้งกันรอบนี้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ข้อ เต็มๆนะครับ
คืนนี้ขอให้คนดูเยอะๆ แล้วก็มาถึงที่วัดแล้วเดี๋ยว ลงไปบอกเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าตาเจ้าวัด วันนี้ขอให้ปัดเป่าฝนไปเถอะ เดี๋ยวเราโมเก้ารอบ แล้ว แฟนคลับเราต้องช่วยกันรำด้วยนะคะ ลิเกเลิกอย่าเพิ่งกลับนะคะ
สุดแล้ว
สวัสดีคุณเพลินค่ะ สวัสดี สี่ร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ มาตุ้งกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายมด แน่ๆ
สระบุรีสองร้อยกิโล
เอ่อ
สองร้อยสามสิบเก้ากิโล
ร่วมแสดงความยินดีกับน้องนุ่นกันนะคะ วันนี้มาใครที่ไม่ได้ไปเมื่อคืนวันนี้เรามาดูที่ว่าน้องนุ่นได้เอารถรถบ้านมาหรือเปล่า นี่ต้องขึ้นภาพพื้นหลังไหมคะเนี่ย แม่ใหม่ต้องขึ้นไหม ภาพพื้นหลังเนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีสี่พี่น้องของพระเอกลุงฟ้าด้วยจ้า สวัสดีสาวๆทุกคนนะคะ นะใครจะตุ้งใบแรกสำหรับวันนี้ นี่ต้องขึ้นภาพพื้นหลังไหมคะ แบบเนี้ย ขอจอขอใจขอบคุณค่ะ ต้องขึ้นไหมคะ ขึ้นก็ดี อืม เนี่ยค่ะ
เป็นเมืองที่ไม่มีตึกสูง
เอารูปนี้ละกัน อ่ะ ร่วมแสดงความดีใจกับน้องนุ่นด้วยกันนะคะ รถวิ่ง ไม่เป็นไรนี่แม่ รถไม่วิ่ง แต่มันมีรูปรถนี่คะอ่ะ มารูปนี้ โอ้ทำไมมันได้แค่นี้ <laughs> ด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้ไม่รู้ว่าน้องนุ่นเอารถมาหรือเปล่า เมื่อคืนคนที่ไม่ได้ไปแสดงความยินดีคืนนี้มาแสดงความยินดีกันได้นะคะสำหรับเมื่อวันนี้แม่ใหม่ก็มาแสดงความยินดีกับน้องนุ่นแหละ แต่แสดงแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ติดรูปแม่เอียงไปหน่อย อยู่หน้าเวทีแล้วค่ะ ว้าย ไม่ร้อนเหรอคะ คุณละไม ต้องติดฝั่งนี้ไป เราต้องติดข้างซ้าย เจอกันที่วัดนะคะ คุณแม่จ้า
คำบัตรนะมันนี่เดี๋ยวเตรียม เมื่อแล้วชุดแล้ว
คืนนี้เจอกันที่วัดเตี้ยไป
ขับรถ
รถร่วมสี่ล้าน
เราจะออกจากเพชรบูรณ์ประมาณ ห้าโมงหกโมง
ก็ดีค่ะ รถแพงก็ดี เดี๋ยวเดินไปหาค่ะค่ะ ก็ดีค่ะ รถแพงก็ดี เดี๋ยวเดินไปหาค่ะค่ะ